สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำตัว Fluke 62 Max IR Thermometer นะครับ ตัววัดอุณหภูมิแบบไม่สัมผัสนะครับ รุ่นนี้นะครับจะวัดอุณหภูมิได้-30 จนถึง 500 องศา นะครับ มีปุ่มกดใช้งานอยู่แค่ 3 ปุ่ม ตัวเครื่องใช้งานง่าย มีเลเซอร์ชี้ตำแหน่งให้ด้วย นะครับ มีปุ่มกด นะครับ สามารถตั้งค่าอ่านค่า นะครับ ในตัวเครื่องได้ ง่ายๆนะครับ แล้วก็กดปุ่มเซตเพื่อเป็นการเลือกนะครับ แบตเตอรี่จะเป็นตัวแบตเตอรี่ 2A 1 ก้อนนะครับ ตัวเครื่องแข็งแรงทนทาน drop test ได้ 3 เมตรนะครับ ทำไมต้องใช้ 62 Max นะครับ หรือว่าตัววัดอุณหภูมินะครับ สมัยก่อน ทุกคนจะเคยเห็น ตัว โพรบ เทอร์โมคัปเปิลนะครับ โพรบเทอร์โมคัปเปิล จะมีตัวเครื่องอีกหนึ่งตัวนะครับ เวลาจะวัดอะไรสักอย่างนะครับ จะต้องเอาปลายมันเพื่อไปจิ้มไปสัมผัส นะครับ ไปจิ้มไปสัมผัสจุดรอจนกว่าอุณหภูมิจะขึ้นถึงแล้วเราจึงจะอ่านค่า ซึ่งมันจะใช้เวลานานมากนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวนี้การวัดอุณหภูมิง่ายขึ้นกว่าเดิม นะครับ ใช้เพียงตัวเครื่องนะครับ กดวัด จะมีเลเซอร์ชี้ตำแหน่งนะครับ ก็จะอ่านอุณหภูมิได้อย่างถูกต้องและก็แม่นยำนะครับ ใช้งานง่าย นะครับ เหมาะสำหรับงานอุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งตัวเครื่อง นะครับ เวลาเราใช้งาน นะครับ เวลาเราใช้งานนะครับ ถ้าค่าไม่ตรงสามารถกำหนดค่า emissivity หรือว่า EMS ได้ นะครับ ซึ่ง ง่ายมาก นะครับ ก็เลือกค่าที่เราต้องการ นะครับ แล้วก็กดวัด เห็นไหมครับ ก็จะวัดหน้างานได้ง่าย นะครับ เหมาะสำหรับ ช่างซ่อมบำรุงหรือว่างานในโรงงานนะครับ ที่อยากรู้เรื่องเกี่ยวกับอุณหภูมิ นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะมากนะครับ ขอบคุณครับ